สวัสดีครับ อยู่กับอ่างเปา G2B ครับผม วันนี้อ่างเปาจะพาทุกคนไปดูกิจกรรมบูรณาการของสัปดาห์ที่แล้ว กิจกรรมที่เราบูรณาการมีดังนี้ ภาษาไทย คณิต และอีกหลาย ๆ วิชา ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ดูกันเลยครับ
อ๋อ ก็ที่รับมอบหมายนะคะ คือให้ทำโครงงานใน Google Slide นะคะใน ต่างวิชามีทั้งภาษาไทย ประวัติ หน้าที่พละศึกษา สุขศึกษา ดนตรี แล้วก็การงานอาชีพค่ะ แต่งหน้าที่เป็นหนูกับดิชี่จะเป็นคน ทำสไลด์ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆที่เหลือก็จะช่วยกันหาข้อมูลค่ะ ถ้าช่วยกันทำก็น่าจะเสร็จเร็วค่ะ
ก็ในของหนูหนูจะรับผิดชอบของวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็ ภาษาไทยค่ะ ส่วนมิชาจะรับผิดชอบในสังคมประวัติหน้าที่แล้วก็ ดนตรีค่ะ แล้วก็เจนชูจะดูในวิชาของวิทยาศาสตร์ ปันปันดูของวิชาการงานส่วนของเคนดี้ดูของวิชาสุขศึกษาค่ะ ให้ทุกคนแยกกันไปหาข้อมูลตามที่ตัวเองได้ไปอะค่ะ แล้วก็
ภาคเหนือมี มะเขือส้ม ผักแคก็ผักกูด ผักให้หมดหมดก่อน เอาภาคอีสานต่อไอ้ข้างๆ ผักชีลาว ถั่วพูแมงลัก ภาคกลางต่อ มะเขือม่วง ผักโขม ก็ชะพลูโอเค
ไม่อยากเอาแบบเรนโบว์สายรุ้งได้ไหมเอาแบบเหมือนในกระดาษที่ฟูเขียนมันเป็นง่ายกว่า เป็นระเบียบกว่า
โอเคได้จัดไป
ดูง่ายด้วย
อันนี้จะเป็นชะพลูแตงกวาถ้าเกิดภาคกลางจะเป็นชะพลูแตงกวาแล้วก็ชะอมมะนี่คืออะไรฟู
เขียนทุกอันเลยเหรอ
ชาพูแตงกวา
อันแรกคืออันที่สามอะ
มารุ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 
รอเรือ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 
มารุมอันนี้ส้มอันนี้ของภาคเหนือ
มันคืออะไร
ส้มปอยผักแคบำรุงหัวใจจบ
ต้องเขียนทุกภาคเลยเหรอ
ใช่ มันต้องเอามา4ภาค ภาคละ3ชนิด เพราะฉะนั้นต้องรวมกันเป็น12เพราะฉะนั้นต้องเขียนให้พอ
ลักษณะภูมิประเทศ ประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญ เดี๋ยวเราเอาประเทศอะไรนะ ประเทศแรกคือเราจะเอากรีก
ต้องเขียนว่าที่สำคัญด้วยปะ
ได้นะใช่ หรือเราจะเอาคำขวัญก็ Ereteric Athena Than นี่คือคำขวัญของประเทศกรีก
แต่ละวิชาจะให้ทำสองคนครับ จะให้ทำเป็นหาข้อมูลแล้วก็ทำสไลด์ครับ
แล้วก็ของริวจังอ่ะจะมีไออะไรอ่ะไอตัวงานของริวจังจะเยอะหน่อยนะ ก็
ใช่
กลัวหน่อยริวจัง
ก็
แต่ก็ช่วยๆกันแหละ
เยอะแยะ ขอบคุณผู้น
ใครที่จะแอดมิน
ช่วยหน่อยได้ไหมครับ คุณค่าวัฒนธรรมเอ้ย วรรณศิลป์ของภาษาไทยครับคิดไม่ออกเลย
ไม่ได้ทำงานแน่เลย
เดี๋ยวขนมปังเอางานมาให้เขาเดี๋ยวเขาจะตัดต่อก่อน
ให้ส่งรูปไปให้เหรอ
เอารูปไองานแรกอะตัดตรงที่ขนมปังเขียนข้อความมาให้เขาหน่อยไอข้อหนึ่งอะ
เอาแค่ข้อความใช่ไหม
ไม่ต้องเอารูปภาพมา
ใช่เดี๋ยวแป๊บเดียวนายรู้แล้วว่าเราเขียนภาษาไทยได้นานแค่ไหนเราจะเขียนภาษาอังกฤษและ translate เป็นภาษาไทยเราจะเขียนไปว่าฟาร์มจบสัตว์เลี้ยงฟาร์มเศรษฐกิจพอเพียง farm with us circular economy ว่าเศรษฐกิจพอเพียงคุณน่าจะบอกว่าใช้ได้นะ
ส่งข้อมูลอะไปในกลุ่ม5คนแล้วเดี๋ยวให้ภูมิอะไปทำสไลด์เสร็จแล้วเรามารวบรวมว่าจะให้ใครพูดอะไรบ้าง
ใช่แล้วก็จะได้เอาข้อมูลมาทำสไลด์
เสร็จแล้วพอเราได้ข้อมูลเสร็จเราก็ซ้อมกับทุกคนเลยซ้อมทีละคิวทีละคิวเพราะว่าพอ present จริงเราจะได้ไม่โลกมาเหมียวเดี๋ยวเสร็จแล้วส่งมานะเราจะได้ทำทีละอันนะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนหาหมดแล้วแล้วตอนนี้ทุกคนได้ถึงไหนแล้ว
เราเหลือรวบรวมไอ้ข้อดีของประเทศไทยที่ได้เข้ามา
คือต้อง add เพลงเพิ่มจริงๆเหรอมันอันเดียวก็พอมั้ง
ในโจทย์มันมีอะไรบ้างอ่ะ
มันมีแบบว่าลักษณะของบทเพลงแล้วก็
เรียนหาบทเพลงที่เกี่ยวข้องกับความรักที่ไม่สมหวังและการแย่งชิงความรักโดยไม่สนใจความรู้สึกของอีกฝ่ายพร้อมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับลักษณะของบทเพลงและแนวคิดเกี่ยวกับความรัก
เพลงนางร้ายป้ายแดงไง
เราต้องตัวหนังสือเยอะๆเรา ไม่ใช่
จริงกูจะ
ไม่เราต้องคิด
แต่เราต้องอธิบายเพิ่มอะไรจุด
นี่ดิสมมติมันเราทำเป็นเด็กก็ได้เราไปอ่านหนังสือพิมพ์อยากอ่านไหมหนังสือเยอะๆตัวหนังสือเยอะก็ไม่หรอกอยากคนฟังคนเขาพูดมากกว่า
ถ้าอย่างนั้นมันดูจะยากไปงานน่าจะเสร็จช้าไปหน่อยงั้นโอชิก็หาของภาคกลางกับภาคเหนือหมังหนิงก็หาอีสานกับใต้โอเคปะ หมังหนิงเลือกมา3อันสมมติว่าหมังหนิงจะหาประโยชน์ของผักหมังหนิงเลือกผักขยงเนี้ยหมังหนิงก็ search หรือว่ามันอ่านว่าผักขยง
เพลงที่ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ครับก็จะเลือกเป็นเพลงจะไม่ทิ้งกันครับ เพลงนี้จึงเป็นเพลงที่ทำให้กำลังใจแล้วก็ รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องสู้กับโรคระบาดอย่างหนักครับ
ต้องเขียนว่ากิจกรรมบูรณาการหรืองานเขียนเป็นงานใช่ไหม
มันไม่ใช่กิจกรรมไงมันเป็นงาน
ไม่ได้อยากเป็นแฟนครับอยากเป็นแฟนครับ
โอ้ผมมีท็อปด้วยนะ ให้คะแนนผม
เต้นไม่ได้นะมะนาวเต้นได้นะเข้ามาก็ต้องเต้นนะ
หนูไม่ได้เลือกเพลง
ใส่ชุดแบบนี้ด้วยนะ เอาเสื้อ ผ้าไทยไงมาใส่หน่อย ดู ผ้าขาวม้าด้วยแบบคุณอ่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคน กิจกรรมสนุกมากๆเลยนะครับ แล้วยังได้ความรู้อีก แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย